Hello, kids! Nice to see you! I am Teacher Gracial.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเหมียวค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ
What are we gonna do today?
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประเภทของสีค่ะ และสนุกกับการทดลองเรื่องสีกันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนสีต่างๆกับเพลงนี้กันค่ะ เพลง
Color Song! Let's start!
Green, red, black, blue, green, red, black, blue, brown, purple, brown, purple, yellow and orange, yellow and orange, pink and white, pink and white, green, red, black, blue, green, red, black, blue, brown, purple, brown, purple, yellow and orange, yellow and orange, pink and white, pink and white.
วันนี้ครูเหมียวและ teacher ก็มาอยู่กันที่ร้านเครื่องเขียนค่ะ teacher คะครูเหมียวอยากได้สีไประบายรูปภาพค่ะ
Oh, I want some colors too!
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ประเภทของสีนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่สีที่เด็กๆเคยเห็นและใช้บ่อยก็คือ สีเทียนค่ะ เป็นการผสมระหว่าง สีกับเทียนเข้าด้วยกันนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่ละลายน้ำหรือน้ำมันค่ะ อีกทั้งเวลาที่เด็กๆใช้งานนะคะ ก็ไม่เลอะมือด้วย เหมาะสำหรับเด็กๆที่เริ่มฝึกวาดภาพหรือระบายสีค่ะ เพราะว่าแท่งสีเทียนหยิบจับได้ง่าย
Here is a picture of my artwork made from crayons.
แบบนี้ สีไม้ค่ะ สีไม้เป็นสีผงละเอียดผสมกับขี้ผึ้งหรือน้ำมัน แล้วนำมาอัดเป็นแท่งค่ะ ลักษณะคล้ายกับดินสอที่เด็กๆใช้เขียนหนังสือเลยนะคะ
This is a picture of my artwork made from color pencil.
และแบบนี้ก็คือ สีน้ำค่ะ สีน้ำเป็นสีที่ใช้น้ำผสม เวลาจะระบายก็มักจะใช้คู่กับพู่กันค่ะ
And lastly, this artwork is made from watercolor.
เด็กๆจ๋า สีแต่ละประเภทก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ เกี่ยวกับสีมาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะคะ
Let's see how the tissue paper can change its color. We prepare the equipment for the experiment.
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองของเราก่อนนะคะ หนึ่ง สีผสมอาหาร สีน้ำเงินค่ะ
Blue.
สีแดง
Red.
และสีเหลือง
Yellow.
ต่อไปนะคะ สอง กระดาษทิชชู่ค่ะ
Tissue paper.
สาม แก้วพลาสติก หรือแก้วใสค่ะ
Plastic cup or glass.
สี่ น้ำเปล่าค่ะ
Water. Let's start!
ขั้นตอนแรก นำแก้วห้าใบ มาวางเรียงกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้น คุณครูใช้สีผสมอาหาร ผสมลงไปในน้ำเปล่า โดยเทสีผสมอาหารไม่ต้องเยอะมากนะคะเด็กๆ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จะได้สีแบบนี้เลย ต่อไป ให้เทสีที่ผสมแล้วลงในแก้วที่หนึ่ง เป็นสีน้ำเงินค่ะ แก้วใบที่สาม สีแดงค่ะ และแก้วใบที่ห้า เป็นสีเหลืองค่ะ ตอนนี้เราได้น้ำสามสีแล้วนะคะ ต่อไปก็นำทิชชู่มาม้วนเป็นเกลียวค่ะ จะได้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วจุ่มปลายทิชชู่ลงไปในน้ำสี ปลายอีกข้างหนึ่งก็จุ่มลงไปในแก้วเปล่าค่ะ ต่อไปก็แค่รอดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ
Wow!
เด็กๆจ๋าเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ แก้วหมายเลขสอง และหมายเลขสี่ จากที่เป็นแก้วเปล่า ตอนนี้มีน้ำสีมาอยู่ในแก้วแล้วค่ะ และสีในแก้วก็เกิดจากการผสมของสี ที่ถูกดูดซึมผ่านกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ได้สีอะไรบ้างเอ่ย
It's so amazing! Can you see the colors that we formed?
Oh no! ใช่แล้วค่ะ สีน้ำเงิน
Blue,
ผสมกับสีแดง
red,
ได้สีม่วงค่ะ
purple,
สีแดง
red,
ผสมกับสีเหลือง
yellow,
ได้สีส้มค่ะ
orange.
สนุกไหมคะเด็กๆ ได้ชมการทดลองเกี่ยวกับสีกันไปแล้ว คุณครูขอฝากการทดลองทิชชู่เปลี่ยนสีให้เด็กๆไปทดลองที่บ้านด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูป การทดลองแล้วส่งมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ
Let's try this activity at home. See you on our next episode.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Goodbye!